บทสรุปมวยเดือดประจำอาทิตย์นี้นะครับ มาเริ่มต้นกันที่คู่ของ แบล็คแพนเธอร์ มวยครบเครื่องวัย ยี่สิบสี่ ปีจากสงขลาหวนคืนรายการในรอบกว่า หนึ่ง ปี โดยสวมบทบาทมวยแทนนะครับปะทะฝีมือกับแพนด้าคิก โยฮัน เอสตูปินาน จอมบู๊สายดีดวัย ยี่สิบสาม ปี ภายใต้กติกา muaythai รุ่นแบนตัมเวท เกมการชกยกแรกดำเนินไปอย่างน่าตื่นเต้น ทั้งคู่เดินแลกอาวุธกันแบบไม่มีใครยอมใคร เข้าสู่ยกที่สองแบล็คแพนเธอร์เล็งเครื่องสุดดุดัน ปล่อยทั้งหมัดและศอกเรียกนับได้ถึงสองครั้งติดต่อกัน แม้โยฮันจะพยายามลุกขึ้นมาสู้ แต่สุดท้ายก็ทานพายุหมัดไม่ไหวนะครับ ร่วงลงไปกองเสียนับสาม เป็นอันจบเกม ส่งให้แบล็คแพนเธอร์ชนะ TKO ในยกที่สอง คว้าชัยสามไฟต์ติด เรียกความเชื่อมั่นในการกลับคืนสังเวียนได้สำเร็จครับ ก็ต้องบอกว่าสวยงามมากครับสำหรับชัยชนะของแบล็คแพนเธอร์ในไฟต์นี้